After 5 years on the East Coast, it was time to go home. What's up?
Carl is sweet.
What's up, Sweet? What you want?
It's mama. She's dead, bro.
เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม The Dream101 นะครับแล้วก็มาอยู่กันในเกม GTA San Andreas อีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับรอบนี้ก็จะเป็นการเล่นไปเรื่อยๆนะครับทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับ นะก็เป็นเชิงในการ cast เกมนะครับที่ไม่ใช่วิธีทำภารกิจแต่อย่างใดนะครับก็คือการเล่นเกม GTA อีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเราก็จะไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ แล้วก็รู้ๆอยู่นะครับว่าการเล่น GTA เราก็ทำภารกิจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเราก็จะไปลุยกันเลยครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้นี้ ในฉากบางฉากที่ท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นได้แล้วนะครับก็คือการที่ไอ้พวกตำรวจนั่นนะฮะ มันมาจับเราครับท่านผู้ชมครับแม่มันจับเราแล้วก็มันจับเราจากแท็กซี่ก็มาโยนลงตรงที่เมื่อกี้นะฮะทำให้เรานั้นจะต้องปั่นจักรยานไปเพื่อที่จะกลับบ้าน ของเรานะครับ ในเนื้อเรื่องนะครับก็คือการที่นาย The CJ นะครับมาเยี่ยม แม่นะครับที่เขาเสียชีวิตไปนั่นนะฮะ โอเคเราจะลงทางลัดได้หรือเปล่าแม่มันลงไม่ได้วะ มันต้องมีรถชนนะครับว่ะถึงจะลงตรงนี้ได้นะครับไม่เป็นไรฮะ
Grove Street. Home.
เราก็จะเข้าไป ที่บ้านของเราเลยก็แล้วกันนะครับ
At least it was before I fucked everything up.
เนื้อเรื่องก็จะเป็นบางคนบางท่านก็อาจจะรู้แล้วก็รับทราบแล้วนะครับผมก็อย่างว่านะครับ ไม่สามารถที่จะแปลได้นะครับ ครับเจอกับนายบิ๊กสโมคครับผม ถึงเราไม่รู้ภาษาอังกฤษนะครับเราก็ยังรู้ตัวละครบางตัวนะครับผมท่านผู้ชมครับ ครับนาย CJ ได้มาเจอรูปใครเข้านะครับ นี่อาจจะเป็นรูปแม่เขาก็ได้นะครับ โอเค นี่ก็เสียงแม่เขาที่อยู่ในหัวของเขานั่นนะ นั่นก็คือรูปแม่เขาที่ตายไปแล้วนะครับใน เนื้อเรื่องครับที่เราทราบกันมานะครับ แม่เขาจ่อยเหลือเกินนะครับ The 9 CJ นะครับ โดยที่เรียกเขาว่าคลา
You picked the wrong house, fool! Hey, hey, Big Smoke, it's me, Carl.
นี่ผม
Chill, chill.
รู้ตัวละครเดียวก็คือนายบิ๊กสโมกครับ ไออ้วนๆนะครับ
Dog, what's up? Hey, baby.
Okay, man. Nah, man.
เขาก็จะถามว่าประมาณว่าเอ้ยนายเป็นไงบ้างโอเคหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ สบายดีไหมนะครับ
You want to drive?
ฉันจะพา นายไปเยี่ยมแม่ของนาย
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
นะครับ
You know me. It's not cut.
แล้วก็ไปที่หลุมศพของแม่นะครับนี่ก็คือในโหมดเนื้อเรื่องนะฮะ และนายซีเจนะครับผมก็ได้มาเยี่ยม แม่ของเขาในหลุมศพนะฮะทั้งพ่อแม่พี่น้องนะครับนี่ก็คือพี่ชายที่ใส่หมวกสีขาวตรงกลางนะครับ นี่ก็เป็นน่าจะเป็นพี่สาวนะครับ หรือบางคนบางท่านอาจจะรู้ก็สามารถที่คอมเมนต์ให้ท่านผู้ชมได้รู้กันด้วยนะครับผมก็รู้ประมาณเท่านี้นะครับเพราะว่าเราก็ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะฮะ โอเคครับเราก็จะไปเริ่มภารกิจแรกกันเลยนะครับในการปั่นจักรยานนะครับ ที่ใครที่เคยเล่นมาก็จะรู้ว่าภารกิจนี้ก็คือการปั่นจักรยานเท่านั้นเองนะครับ ไอ้พวกแก๊งม่วงมันมาโอ้โหมันมายิงรถเราจนระเบิดนะครับหลังจากนั้นไม่มีรถกลับครับก็กลายเป็นว่าเราจะต้องขี่ จักรยานกลับไปนั่นเองนะครับ ภารกิจง่ายๆครับผมขับตามไอ้สีฟ้าไปนั่นเองนะครับผมคงไม่ต้องสอนหรอกเนาะเพราะว่าผมสอนภารกิจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหประมาณ40กว่า EP นะครับ อันนี้ก็จะทำยาวๆหน่อยเป็น part ก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
Things has changed around here.
โอเคก็เราก็จะปั่นไปได้เรื่อยๆเลยนะ
Why I get so bad? I thought this was family's turf.
แต่ก็ปั่นไปประมาณนี้ครับผมเอ้ยพวกแก๊งม่วงมาเอ้ยมันจะยิงเรามันจะยิงเอ้ยเดี๋ยว อะไรนักหนาของมันวะ เดี๋ยวผมว่าต้องเร่งฝีเท้าแล้วครับผมท่านผู้ชมครับ ในการเทคนิคของเราก็คือการขับอยู่ที่ฟุตบาทนะครับแหมใน เราก็ขับมาที่ตรงจุดตรงนี้นะครับเพื่อการ เดี๋ยวพี่ชายของเรานะครับ ไม่แน่ใจว่าชื่อสวิตหรือเปล่านะครับ โอเคครับเราจะขับตาม ใครไปนะครับเนี่ย ผมก็ลืมชื่อตัวละครนะครับไอ้ที่ใส่หมวกนะครับจำแต่ไอ้บิ๊กสโมกได้นะฮะ
Straight back into the game, right, dog?
โอเคครับผมปั่นไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราปั่นอะไรไปเรื่อยๆมันก็จะเพิ่ม skill ให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับไม่ว่าเราจะวิ่งหรือว่าเราจะปั่นจักรยานยิ่งปั่นนานเท่าไหร่นะฮะ ค่า skill ของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ
Move it, CJ. You embarrassing us, nigga.
ไปครับผมยิ่งขับไปเรื่อยๆเราก็จะเพิ่มค่าของ skill การขับจักรยานก็ทำให้เราขับจักรยานได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับนะฮะ เขาบอกว่าถ้าเราขับจักรยานไปนะเห็นไหมฮะ skill เราก็จะเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆเลยนะครับเห็นไหมนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ
CJ, you can't keep up with the fat man.
เราก็รอไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเราก็ขับไปได้เรื่อยๆเลยนะครับภารกิจแรกของเราก็สบายๆครับไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ในเทคนิคของเรามีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับกลัวมันจะตามมาก็เฮ้ยเดี๋ยวไอ้แกงม่วงเว้ย ผมเล่นเหมือนกับผมจะสอนเลยนะฮะมันอยู่ด้านหลังเราครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ขับตามตรงฟุตบาทก็แล้วกันนะครับ เพื่อที่มันจะให้รถคันสีแดงมันชนกับ เสาไฟฟ้าครับ เพื่อที่จะให้ตามเราช้านั่นเองนะครับ โอเคครับ เรามาถึงยังจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ภารกิจของเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็จะมีการ
I got with them motherfuckers though.
อธิบาย อะไรบางอย่าง นะครับ
Showed them niggas who's gangster.
ว่าเรามาถึงที่
Ryder, nigga.
บ้านของเราเรียบร้อยแล้ว
So when you leaving, Carl?
I ain't sure.
นะครับ ในภารกิจแรกของเรานะครับ
Thought I might stay. Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
ไอ้สวีทนี่จะเป็น
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out.
น่า จะเป็นพี่ชาย
You want some?
I got a whole lot going on.
ของ CJ นะฮะ
Tired. I catch y'all later.
ไอ้ที่ใส่หมวกที่ เป็นหมวกแก๊ปสี
Hey, yo,
ดำๆนี่ผมก็ลืม
just drop in. We all hanging out.
ชื่อเหมือนกันนะฮะ ท่านผู้ชมที่เคยชม
Chill.
เนื้อเรื่องมาก็
Get yourself some colors, fool.
สามารถคอมเมนต์บอก ผมก็ได้และก็บอกเพื่อนๆก็ได้ฮะ
And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
เพื่อเราจะได้รู้ไปด้วยกันว่าตัวละครนี้ชื่ออะไรนะครับ อันนี้ผมขอไปจริงเพราะว่าผมก็จำไม่ได้นะเพราะว่าเราเล่นอย่างเดียวไงโอเคครับภารกิจแรกนะครับก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมไปเอาอะไรบางอย่างก่อนที่เราจะเข้าบ้านไปนะครับ โอเคครับตรงนี้ก็เป็นเครื่องหมายที่ให้เราเหมือนกับทักทายหรือว่าอะไรบางอย่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มีสลับมือนะครับ สนับมือครับไม่สลับมือสนับมือนะครับเอาไว้ชกต่อยก็เพิ่ม damage ให้แรงยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นครับมันมีปืนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเอาปืนตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคครับผม ปืนตรงนี้ปุ๊บปุ๊บ นะฮะ มันมีปืนกลครับท่านผู้ชมครับโอ้สามารถยิงได้ครับเรามาเก็บได้ทุกวันนะครับ ทีละ50 นัดนะฮะ แล้วก็ ผมก็จะไปเอาเกาะตรงนี้ โอ้โหโคตรเจ็บ นะครับ ตรงนี้มันมีเกาะนะครับเอาไว้ทำภารกิจนะครับ เราจะป้องกันอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับนี่ก็เป็นเกาะที่ หรือหลายคนหลายท่านอาจจะรู้แล้วนะครับบางคนบางท่านอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยมันมีเกาะตรงนี้ไม่เป็นไรฮะนี่ผมก็พาท่านผู้ชมมาดูก็แล้วกันนะครับโอ้โหเหนื่อยละ โอ้โหนี่ลดความอ้วนหรอกเลยนะครับเดี๋ยวมันมีภารกิจอันหนึ่งที่ให้เราไปเข้ายิมได้นะครับอันนี้ก็ดีนะฮะ ไว้เราจะได้ฟิตร่างกายให้เราบึกบึนนะครับ นี่ผมจะชอบร่างกายที่มันบึกบึนแล้วก็ ไป ชอบไปวิ่งนะฮะท่านผู้ชมครับ เวลาไปวิ่งในลู่วิ่งนะครับมันก็จะเพิ่ม stamina ให้เรา เหนื่อยน้อยลงนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับเราจะเข้าบ้านไปนะครับ เมื่อเข้าบ้านไปแล้วนะครับผมก็จะไป save ไว้นะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้ไฟล์ของเราหายนะครับเพราะว่าผมเล่นมา ตอนนั้นก็ไฟล์หายเลยนะครับเนี่ยผมจะ save ไป Big Smoke แล้วก็กด yes เข้าไปครับโอเคครับเราก็ save ขึ้นมา ในเวลา2 ทุ่มเนี่ยนะ เวลา4 ทุ่มสิ แล้วก็รอโทรศัพท์นะครับ follow อ๋อ โอเคครับ โทรศัพท์มือถือมาเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็เราก็เข้าไปที่รูปตัว
It's all
R กันเลยนะครับ มันชื่อว่าอะไรวะ
Hey, man, what you want?
Leader เหรอ
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homie, yeah, it's good to see you back.
No homie love? No hug?
Oh, for sure, my nigga. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
มันชื่ออะไรวะ Leader เหรอมันอ่านว่าอะไร
Look at this here.
ผมก็อ่านไม่ออกจริง
Hey, old Reese still run the barbershop?
โอเคครับภารกิจนี้จะให้
I no raggedy ass motherfucker.
เราไปตัดผมนะครับ
He popped his lip right years ago.
จะให้ เราไปตัดผมเสริมหล่อนะ ครับ แล้วก็ไป
No way I let that old fool in my business.
กินอาหารว่าเพราะว่าเรานี่ รู
Yeah, I think I get cut up.
ปโฉมเนี่ยผอมเหลือเกินนะครับ
Whatever. You got 5 minutes?
ไปแต่งตัวให้มันดู ดีหน่อยนิดหนึ่งนะครับไปตัดผมให้มันเท่ๆหน่อยนะครับประมาณ
I can cut you like a DJ. So when you running off again?
นี้นะครับ
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
โอเค ครับมาตรงที่ร้านตัดผมนะครับ
You were always here before.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Don't expect me to kiss your ass or nothing.
ครับเราก็จะลงรถนะครับแล้วก็
You still
ไปตัดผมหน่อยนะฮะ
busted to me.
นี่ก็คือภารกิจที่2ของเรานั่นเองนะครับ
Sit down, son.
เขาบอกว่าเชิญนั่งนะครับเรารู้ศัพท์เพียงเท่านี้แล้วก็รู้เรื่องแค่นี้นะเราไม่ต้องไปตัดอะไรให้มากมายนะครับเพราะว่าเรามีตังค์ไม่พอนะครับเดี๋ยวดูทรงนี้ก่อน ในทรงนี้เท่หรือเปล่านะครับ ไหนดูทรงนี้โอ้โหมันรู้สึกว่าก็แล้วแต่คนชอบนะเอาเราก็แค่ อะไรทรงไหนดี เดี๋ยวเราเพิ่มหนวดก็พอนะครับโอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนทรงผมใหม่โอเคนะครับ
Your moms would be proud.
เรียบร้อย นี่เป็นไงล่ะ โอเคครับผม CJ มี หนวด
Say hi to your brother.
หน้าแก่มากเลยเนี่ย
Shit, I told you he was crazy.
เขาก็ว่าประมาณว่าดูดีขึ้นมาหน่อยนิดหนึ่งนะครับ
And you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. Looking too skinny, CJ.
แล้วก็ไปหาอาหารกินที่ร้านพิซซ่านะครับ
Gonna get us something to eat. Finish this, then I'm gonna take care of business.
ร้านสเต็กแล้วก็พิซซ่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปที่ร้านพิซซ่ากันเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายพิซซ่าไงแล้วก็มีสเต็กที่ด้วยเหรอฮะ โอเคครับผมท่านผู้ชมครับเราก็จะไปกันต่อเลยนะครับที่ร้านอาหารของเรานะครับเข้าไปด้านในนะครับ โอ้โหหันซ้ายหันขวาก็โอ้โหมีคนอยู่นะครับเนี่ย โอ้โหตัวละครก็มีคนมากมายนะครับ
Everything's well stacked, sir.
มีอะไรน่าสนใจอันนี้คืออะไร มันคืออะไรวะบูดเดอร์ เอาเป็นไอ้นี่แล้วกันนะครับ เหมือนกับไก่นะ
Enjoy, sir.
โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไม่มีตังค์นะครับ เหมือนไอ้ มันชื่อว่าลีเดอร์เหรอ มันจะมาปล้นนะครับโอ้โหถือปืนมาเลยนะ ครับ
Give up the money.
โอ้โห
It's a raid.
หารู้ไหมว่าไอตัวละครไอเนี่ยมันมีลูกซองนะครับผม
This pizza parlor's no pushover.
ขับรถดีกว่านะครับ
What you waiting for, fool?
โอเคครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับขอไปท่านผู้ชมด้วยนะครับ
Take
เผอิญว่า อันนี้เป็นเสียง โอเคครับเราเอาเสียงเพลงลงนะ ครับเพื่อไม่เป็นการติดลิขสิทธิ์นะครับโอ้โหมันยิงแรงมากครับ
us back to the Grove, motherfucker.
หารู้ไหมว่าพนักงานมันโคตรโหดเลยนะครับ มันมีลูกซองครับผมอย่าไปซ่ากับมันเลยเชียวนะครับ โอเคเราจะเลี้ยวตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการที่จะมาใกล้ถึงบ้านเรานั่นเองนะครับ รีบหน่อยนะครับโอเคครับผมนะ เรียบร้อยครับเราจะกลับไปยังบ้านของเรานั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นการเล่นที่ไม่ใช้สูตรนะครับมันสนุกนะครับท่านผู้ชมครับนี่ผมเล่นจบ รอบ2รอบแล้วนะครับในการเล่นไม่ใช้แบบไม่ใช้สูตรนะครับ แรกๆผมก็อาจจะ สอน วิธีการ ทำภารกิจนะครับในการใช้
Drop by and see Sweet.
สูตรนะครับเพราะ
He be yapping on about that graffiti too.
ว่า ถ้าไม่ใช้สูตรนี้มันก็จะผ่านยากนะครับผมเพียงแต่ให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าวิธีทำภารกิจนี้มันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าผมเล่นครั้งแรกเนี่ยงงนะครับว่าภารกิจแบบนี้มันทำยังไงวะในรูป
Later, homie.
S ในรูปตัว C สีน้ำเงินมันทำยังไงโอ้ผมก็ไม่รู้จักนะครับก็เลย
Hey, wait up.
แคสเกมหรือว่าทำวิธีทำภารกิจให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่าวิธีภารกิจทำยังไงนะครับโอเคครับภารกิจนี้ก็คือการไปพ่นสเปรย์ที่ใต้สะพานของเรานั่นเองนะครับใกล้ๆนี้นะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับถ้าเราไปทำภารกิจต่างๆมันก็จะปลดล็อกนะครับอย่างเช่นร้านอาหารเมื่อกี้นะครับเราก็จะขึ้นเป็น ลูกศรนะไม่ใช่ลูกศรสิมันก็จะขึ้นเป็น นะครับเป็นรูปภาพให้เราได้รู้ว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่ร้าน อาหารนั่นเอง
Watch for those rollers as I...
ครับ เอาละเราก็จะไป พ่นครับง่ายๆครับ
You go get them, and I'll keep the engine running.
พ่นประมาณ 2-3 จุดนะครับโอเคพ่นไปเลย นั่นแหละครับได้อันที่2แล้วนะครับ ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าในการที่เราไปพ่นให้มันครบ100จุดมันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่เล่นมายังพ่นไม่ครบเลยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวขึ้นไปดิ โอเคเอา ไปถูกทางเปล่าวะ โอเคครับมาทางนี้ได้นะ ไปแล้วครับเราจะไปพ่นยังอีกจุดหนึ่งนะ ครับ
Come on, let's cruise into Ballas territory.
โหแก๊งม่วงทีมงานแก๊งม่วงนะครับ เอ้ยไม่ได้ตั้งใจเว้ยไม่ตั้งใจเว้ย มันจะฆ่าเรา <laughs> จะฆ่าเรา จริงๆนะเมื่อกี้มันจะจับปืนมันยิงมันยกมือใส่เราด้วยนะครับเมื่อกี้ โอเคครับมาตรงนี้นะครับเมื่อกี้มัน เราไม่น่าอ้อมนะครับมันมีทางอยู่นะครับ โอเคยังไงเราก็มาตรงนี้ได้นะครับดูพยายามดู minimap ดีๆนะครับว่า จุดหมายของเรามันอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าเราจะได้ไปง่ายๆนะครับ
You hit this up here, I'll go up another hood.
ก็พ่นประมาณ 3 จุดมั้งนะครับที่จำได้นะครับอันนี้คือจุดที่2นะครับ แล้วก็พ่นตรงนี้ปึ๊บโอเคนะครับแล้วก็วิ่งอ้อมมาอย่างตรงนี้นะครับ อ๋อนี่ไงครับ เขาบอกว่าให้เราฆ่านะครับแต่ผมไม่ฆ่าแล้วแล้วเขาบอกว่าระวังไอ้พวกแก๊งม่วงนะครับว่ามันคุมอยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับ ช่างหัวมันนะครับเราไม่ต้องไปสนใจนะแค่พ่น
Fuck.
ปึ๊บแล้วก็วิ่งสิครับรออะไรล่ะโอ้โห
Get that fool!
จะอยู่ทำไม วิ่งไปนะครับ แล้วก็มายังจุดหมายเอ้ยไม่ใช่สิ มันต้องมาพ่นอีกจุดหนึ่งนะครับ โอเคครับมาอย่างตรงนี้นะครับ แล้วก็วิ่งไปกระโดดขึ้นไปครับผม stamina เรานี่มันน้อยมากเลยครับเนี่ยมันขึ้นรูปจุดสีเขียวละเขียวเต็มตัวเลยนะครับท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับเนี่ย ตรงที่ปุ่มกระโดดหรือว่าปุ่มวิ่งของเราเนี่ยฮะ มันขึ้นสีเขียวเต็มก็แสดงว่าเราเริ่มที่จะเหนื่อยแล้วนะครับถ้าขึ้นเต็มหมดก็คือเหนื่อยนั่นแหละฮะ โอเคครับรถก็จะมารับเรานะครับ นั่นแหละ ครับ
Quick, get in!
แล้วก็ลงไป แล้วก็ไปขับรถนะครับ เราก็จะไปขับรถนะครับแล้วก็ไปส่งนายบิ๊กสโมกที่บ้านเขานั่นเองนะครับ
Get us back to the hood, CJ.
สามชาไม่หนึ่งเดียวครับ โอ้โหเอาแค่นี้ก่อนนะครับ อ๋อไม่ไปส่งบ้านบิ๊กสโมกครับเราลงตรงนี้ได้ครับท่านผู้ชมครับมันคือทางลับครับผมท่านผู้ชม
Man, you gotta ease up, son.
เฮ้ยเดี๋ยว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 
Real CJ.
เฮ้ยรถระเบิดแม่งเริ่มใหม่แน่โอ้โหชิบหายแล้ว
Birthday, we shall be there.
ตูมภารกิจเฟลนะครับผม โอ้โห ไม่ที่จริงแล้วถ้าเราลงดีๆนี่มันไม่มีปัญหานะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมครับแหมมายังถึงจุดนี้แล้วนะครับเราจะไม่พลาดอีกต่อไปนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้มันไปชนตรงนี้ใช่ไหม ปึ้งเดี๋ยวเอ้าเดี๋ยว มันต้องชนตรงนี้เอาไม่ได้เว้ย เฮ้ยตรงไหนวะ เอา
I'm supposed to give you a
ไม่ไปละโอเคเราจะไปทางที่ดีๆก็แล้วกัน ผมจะไม่ยอมพลาดอีกแล้ว โอ้ยเมื่อกี้นี่โอ้โห ลงได้อย่างดีนะแต่ว่าแบบพลิกคว่ำนะครับมันเป็นทางลัดที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็เร็วด้วยนะครับ
Yeah, it all comes back.
โอเคครับผมแล้วก็ เอ้ยเดี๋ยวไม่ โอเคครับได้ตังมา200นะครับ ไม่ผมละหากับตัวเองจริงๆภารกิจง่ายๆนี่ทำเฟลเฉยงั้นเลย
What you driving that hoopty for?
โอเคครับผมไปเราไปลุยภารกิจต่อไปครับ
Hey, beat up is only a couple
ภารกิจนี้นะครับก็สปอยล่วงหน้าเลยแล้วกันก็คือว่าไปตามหาใครบางคนนะครับ
Shit, you try to get any of these crackheads to help
นี่ครับสับสามชาไปหนึ่งดอกครับโอเคครับเราจะขับรถไปอีกเรื่อยๆนะครับ
Sweet.
โอใกล้ๆเองนะครับ
Know yours truly.
เดี๋ยวเบรกก่อนนะครับเดี๋ยวเบรกก่อนนะครับ
For sure. Hey, Smoke, let's just cruise through the hood and find us somebody
โอเคครับเดี๋ยวเราไปอีกตรงหนึ่งนะครับ มา ขึ้นมา ผมจะไม่อ้อมไกลนะครับมาตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็จะชน แก๊งของเราไม่เป็นไรครับ โอเคครับ
Check it out. Somebody selling
เหมือนจะให้เรามาฆ่าไอ้คนนี้นะครับที่ใส่ทองอยู่ตรงนี้ ผมมีแค่ปืนไอ้นี่ เรียบร้อยครับไปหนึ่งดอกครับโอ้โหตำรวจขึ้นหนึ่งดาวด้วย
Man, I know this cat.
คือแต่ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเราขับรถไปไอ้ตรงนี้อ้าว
Grab hold of that bat over there.
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวมันมีที่ลบดาวอยู่เอ้ยแป๊บนึง
Buster, wait up.
โอเค ได้ครับผมดาวหายเลย งั้นเราก็ขับรถไปต่อเลยแล้วก็แล้วกันนะครับ โอเคมา โอเคครับไปนะครับ
Serious mission now.
Man, don't sweat it, homie. Everybody in the hood know
เดี๋ยวมันมีปัญหาเราก็ต้อง ถอยรถไปดีๆครับผมเผื่อตำรวจมานะครับ เผื่อเราฆ่าคนข้างในแล้วมันติด2ดาวไม่เอา โอเคครับ จอดรถไว้อย่างเงี้ยฮะ
You can smell a crack den a
เดี๋ยวเราออกมาเราจะได้ไม่ต้องไปกลับรถนะครับ
Introduce ourselves.
โอเคครับเราเข้าไปเลย ถือไม้เบสบอลเอาไปตีหัวนะครับ มา
Good afternoon, baller.
สวัสดีตอนบ่ายเป็นไงพวกเวน
Grove Street going down.
ตีหัวหน้าแก๊งมันตีหัวหน้าแก๊งตีหัวหน้าแก๊งมันอื้อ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  อื้ออื้อเหยียบมัน มาดิมาดิมาดิเหยียบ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 ตายไป อะไรอะไรอะไร นะครับ โอเคครับตีแค่นี้ครับออกไปเลยครับโอ้ดีครับไม่ติดดาวนะครับถ้าใช้ปืนก็ไม่แน่นะฮะ โอเคครับผม สบายละ กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับไม่มีอะไรที่จะต้องห่วงเลยนะครับ แล้วก็แค่ขับไปตรงนี้ก็จะถึงบ้านของเราแล้วนะครับ แหมมันช่างอะไรที่ง่ายดายเหลือเกินนะครับ
Gang later. But now, it's just bask in the silence of victory,
เบรกให้อัตโนมัตินะครับ
Now that the base ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up for some real bang.
Yeah, Grove gonna get back on his feet now, for sure though.
Later, homie.
ไปกลับบ้านไว้อย่างเงี้ย โอเคครับเอาสักหนึ่งภารกิจครับผมไปให้มันจบ ในภารกิจตัว
Chatting with you, Ryder.
S ก็แล้วกันนะครับ
Car you drive, Smoke look like he gonna pass out.
โอ้ โหภารกิจนี้น่าจะให้ขับรถ ไปฆ่าเขามั่งเนี่ยนะครับมาเป็นแก๊งอย่างนี้นะครับ
How moms get killed? We gotta talk about it.
อ๋อไม่ใช่
We all gotta talk about it. They was going for sweet.
มันจะให้เราไปฝึกยิงปืน
How you supposed to know that?
นะครับ
You know what people are like.
ใช่ ภารกิจนี้ให้ เราไปฝึกยิงปืนนะครับ
Say they have love for you, but won't say a word. Too damn scared.
ใช่ จริงด้วยนะครับ
Some people say they saw a Green Sabre doing the work.
เอ้ยไม่ใช่ดิ ให้ไป ตามค่ายรถคันนี้นะครับ
Stab out of here, CJ. Hit it. Go, go, go.
ผิดภารกิจ ละ
Hit the gas. We gotta ice these niggas. Why you ain't blasting, Smoke? Move it, CJ. I'll shoot him when I'm done. He's ugly.
นี่ครับเราบิดไว้แล้วกันครับ
Stuff in your motherfucking mouth.
ดักทางไว้ครับไม่ต้องไปครับไม่ต้องไป
Let's go.
ไปได้เฉยเหรอไปได้เฉยก็เบียดครับเบียดเบียดเบียดไว้ครับไม่ต้องไปครับผม ไม่ต้องไปครับ
Stop stuffing your face and start popping them balls.
ไม่ต้อง ไปเลยครับ ไม่ต้องไปเลยครับผมดักทางไว้ครับผมดักทางไว้ครับผมนี่ไม่ต้องไป
Come on, Smoke.
ยิงให้มันรถมันระเบิดไปเลย
I'm just finishing my fry. Stab out of here, CJ. Oh, shit.
ไม่ต้องไปครับรถมันควันโอเคครับผมอุ้ยรถเราก็จะระเบิดเหมือนกันโอ้โหเดี๋ยว
But these was clean pants.
เฮ้ยรถมันระเบิดรถเราก็จะระเบิดเหมือนกัน
Move it, CJ.
เดี๋ยวไอ้พวกนั้นมันยังไปตายครับผมท่านผู้ชมครับนี่ไงครับมัน เดินมาอย่างนี้ก็เหลือตัวเดียวครับเหลือตัวเดียว โอเคครับเหลือตัวเดียว รถเราก็จะระเบิดเหมือนกันเดี๋ยวโอเคครับผมเกือบรถระเบิดนะครับแหม
Damn,
นั่นก็คือ การเทคนิคนะครับบางคนบางท่านอาจจะ
that was some serious shit. Yeah, man, those Balla fools won't try that again.
ขี่ตามไปแล้ว ก็ บางทีก็ไม่ทันนะครับหัวร้อนได้เหมือนกัน
All right, let's get back to the Grove.
นะครับภารกิจนี้นะครับถ้าเรารู้จักวิธีของมันแล้วก็ดักหน้ามันเลยครับผมแล้วให้เรา
All right, I'm on it.
Chubby motherfucker.
ยิงให้มันรถระเบิดนะครับ แต่ก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันเพราะว่า
Next time you better start blasting or I'ma blast you myself.
รถเราก็จะ ระเบิดเหมือนกันนะครับโอเคนะครับ
Smoke, you ride, man. I mean, ride.
ก็ประมาณนี้ครับผมภารกิจง่ายๆ
<laughs>
นะครับ
And that's why you love me, baby.
ถ้าเราเล่น แบบชำนาญ
That's one up for the road.
แล้วก็ง่ายนะครับแต่คนที่ เริ่มเล่นใหม่หรือไม่เคยเล่นนี่ก็โอ้โห
Say what, Smoke? All
หัวปั่นอยู่เหมือนกันนะครับโอเคครับไปส่งนายบักบิ๊กสโมกนะครับผม
Who's with you back there, Smoke?
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs
ไอ้อ้วน ทรยศนะครับที่มัน ทรยศหักหลัง เราถ้าใคร ที่เคย เล่น
and blaming you,
GTA
you straight, homie.
San Andreas จบมาแล้วครับก็จะรู้ว่าตอนจบมันเป็นเช่นไรนะ
What? Nothing.
ครับ
Just support you.
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
เดี๋ยวไปดูตอน จบนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะครับ นะ
Got some money from my aunt.
แต่ส่วนมากก็จะ รู้แล้วนะครับ
I mean, it's a nice place and all.
ว่า มันเป็นมาอย่างไงนะครับ โอเคครับมาส่งถึงบ้านนะครับ
Thanks, Carl. I miss having
เรียบร้อยได้ตังมานะครับ
What's your poison, grin or gin?
โอ้โห โอเคครับท่านผู้ชมครับแหมสุดยอดนะครับ สำหรับ part แรกของเราโอ้โหลุยแหลกกระแจกกระจายเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะรับชมคลิปใหม่ๆได้ เดือนละ 2 ครั้งนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้พีนี้ก็จะลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้กราบสวัสดี